วางได้ก็เบา วางใจได้ก็เป็นสุข ในชีวิตของคนเรามีเรื่องให้ถือไว้มากมาย แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจำเป็นต้องแบก บางเรื่องถ้าปล่อยไปได้ ใจก็จะเบาลงบ้างไม่มากก็น้อย วันนี้ลองฟังธรรมะเบาๆ แล้ววางเรื่องไม่จำเป็นลงชั่วคราว เพื่อให้ใจได้พักและได้พบความสงบอีกครั้ง ที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราคิดว่ามันไม่ควรเกิด ทั้งที่ความจริงคือทุกอย่างที่เกิดล้วนมีเหตุ ถ้าเราไม่ยึดว่าต้องได้ดั่งใจ เราก็จะไม่เสียใจเวลามันไม่เป็นไปตามนั้น ยิ่งยึดมากยิ่งเหนื่อย ยิ่งปล่อยได้ยิ่งสบาย ลองดูเถิดว่า ตอนนี้สิ่งที่ทำให้เราหนักใจที่สุด สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นมากที่สุดคืออะไร มีเรื่องหนึ่งในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งบวชมาหลายปี ใจยังร้อนเพราะโกรธคนในอดีต แม้จะนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ไม่สงบ วันหนึ่งท่านอาจารย์ถามขึ้นว่าในมือเธอถือของร้อนอยู่หรือ พระภิกษุก็นิ่งไปแล้วก็ตอบว่าเปล่าครับ อาจารย์ก็ตอบกลับไปว่าแล้วทำไมถึงยังร้อนอยู่ล่ะ พระภิกษุจึงเข้าใจได้ว่าตนเองยังยึดติดกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว จึงไม่มีทางเย็นได้เลย ตั้งแต่นั้นมาท่านเริ่มวางและพบความเย็นที่แท้จริง ธรรมะไม่ใช่สิ่งสูงเกินเอื้อม ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง แค่เราหยุดคิดซ้ำกับเรื่องเก่าก็ถือเป็นธรรมปฏิบัติแล้ว วิธีง่ายๆที่ทำได้ทันทีคือหายใจลึกๆช้าๆ 3 ครั้งแล้วสังเกตว่าเราแบกอะไรอยู่ แล้วก็ถามว่ายังจำเป็นต้องแบกอยู่ไหม ถ้าไม่จำเป็นก็วางลงเสีย ให้ใจได้หายใจบ้าง ชีวิตนี้ไม่ต้องรีบวิ่ง ไม่ต้องแก้ทุกอย่างในวันเดียว บางทีแค่วางลงบ้าง ใจเราก็จะไม่เหนื่อยอีกต่อไป หากรู้สึกเบาแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือธรรมะกำลังทำงาน ขอบคุณที่อยู่กับธรรมะในวันนี้ สาธุ